สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้เราจะไปดูความเคลื่อนไหวในสนามรบว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนอกจากนี้เรายังจะไปดูวิธีการจัดการทหารรัสเซียที่อยู่ในสนามเพลาะโดยทางการของยูเครนพวกเขาจะใช้วิธีการอะไรในการขับไล่ทหารรัสเซียให้ออกจากแนวตั้งรับเดี๋ยวในวันนี้เราไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของยูเครนกันก่อนนะครับมีข่าวว่ากองทัพรัสเซียนั้นยังคงทำการโจมตีในหลายส่วนของแนวหน้าโดยพวกเขานั้นได้เปรียบในเรื่องของปืนใหญ่สนามและกำลังคนพวกเขาได้ทำการรุกเข้าสู่ชานเมืองชาชีพย่าซึ่งจุดนี้มันเป็นบริเวณพื้นที่ทางด้านหลังของเมืองบักมุดนะครับอย่างไรก็ตามการรบกันในจุดนี้ยังไม่ค่อยมีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวอะไรออกมามากนักเดี๋ยวเราคงต้องจับตาดูสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเพราะว่าแผนที่การรบที่แอดมินได้ไปส่องมานั้นพบว่ากองทัพรัสเซียได้เคลื่อนเข้าประชิดชานเมืองชาชีพย่าแล้วถือได้ว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงสำหรับยูเครนไม่น้อยครับ ส่วนการรบกันในบริเวณพื้นที่ของเมืองอาฟดีอิฟกาพบว่าตอนนี้กองทัพรัสเซียได้เริ่มชะลอการรุกลงแล้วเพราะว่าพวกเขานั้นบุกไม่เข้าและก็เสียหายไปเยอะครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่สำคัญที่บริเวณ Lyman กันบ้างครับซึ่งเมื่อสองวันก่อนพบว่ากองทัพรัสเซียได้สูญเสียอย่างหนักในจุดนี้โดยกองทัพรัสเซียนั้นได้พยายามบุกเข้าโจมตียูเครนในบริเวณทางด้านเหนือที่เรียกว่าเทอร์นี่ซึ่งพวกเขานั้นก็ได้ส่งขบวนรถถังยานเกราะจำนวนมากเข้าโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนอย่างไรก็ตามการรบกันในจุดนี้พบว่ากองทัพยูเครนนั้นได้วางกับดักระเบิดรถถังเอาไว้เป็นจำนวนมากพร้อมทั้งได้ยิงปืนใหญ่สนามจรวดต่อต้านรถถังแบบพกพาและโดรนแบบ เอฟ พี วี เข้าโจมตีขบวนรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียที่กำลังมุ่งหน้าบุกเข้ามาส่งผลให้รัสเซียนั้นได้สูญเสียรถถังยานเกราะไปเป็นจำนวนมากครับซึ่งการรบกันในจุดนี้กองทัพรัสเซียก็ได้สูญเสียรถถังแบบ ที เจ็ดสิบสอง ไปเยอะซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นการสูญเสียอย่างหนักในสมรภูมิการรบที่สี่ของกองทัพรัสเซียโดยก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้สูญเสียไปมากในบริเวณพื้นที่การรบกันในเมืองอาฟดีอิฟกาบักมุตและก็ในพื้นที่ของอลูคริฟครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการเคลียร์สนามเพาะของกองทัพรัสเซียจากกองพลยานยนต์ที่ หกสิบสาม ของยูเครนนะครับจะเห็นได้ว่าทางการของยูเครนนั้นใช้โดรนแบบ ยู จี วี เข้าไปวางระเบิดใกล้ๆกับแนวสนามเพาะของรัสเซียหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้จุดชนวนระเบิดจากระยะไกลทำให้ทหารรัสเซียที่เฝ้าแนวตั้งรับอยู่ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักอย่างแน่นอนครับจะเห็นได้ว่าระเบิดที่ใช้นั้นมีความรุนแรงมากคาดว่าน่าจะเป็นระเบิดแบบเทอร์โมบาลิกถ้าเราดูจากภาพแล้วเราจะเห็นได้ว่ามันรุนแรงมากๆเลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการใช้งานระเบิดแบบเทอร์โมบาลิกที่นำมาติดตั้งกับโดรนนะครับจะเห็นได้ว่าโดรนนั้นมีขนาดลำตัวที่เล็กนิดเดียวแต่ว่าสามารถทำลายบ้านได้ทั้งหลังเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมข่าวต่อมาถือว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมากโดยแหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่าเครื่องบินรบของรัสเซียอย่างน้อยจำนวนหกลำถูกทำลายและได้รับความเสียหายอย่างหนักอีกจำนวนแปดลำนอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีทหารของรัสเซียเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อยจำนวนยี่สิบนายครับโดยทางการของยูเครนนั้นได้ใช้โดรนโจมตีฐานทัพอากาศโมโรซอฟของกองทัพรัสเซียในภูมิภาคลอสตอฟนะครับทั้งนี้ฐานทัพอากาศดังกล่าวมีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีแบบซู ยี่สิบสี่ ซู ยี่สิบสี่ เอ็ม และซู สามสิบสี่ ประจำการอยู่ที่นั่นโดยเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียเหล่านี้มักถูกใช้ในภารกิจทิ้งระเบิด เค เอ บี ในประเทศยูเครนอย่างไรก็ตามเราก็คงต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่ดีมากของกองทัพยูเครนนะครับโดยก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนก็ได้ใช้โดรนเข้าโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของกองทัพรัสเซียและโรงงานผลิตโดรนแบบซาเฮดที่มีต้นแบบมาจากอิหร่านก็เคยโจมตีมาแล้วครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ห้าเมษายนฐานราบก็เสียชีวิตไปแปดร้อยหกสิบนายรถถังสิบห้าคันยานเกราะเจ็ดสิบสามคันรถขนส่งทางการทหารหกสิบเอ็ดคันปืนใหญ่สนามห้าสิบกระบอกโดรนสามสิบลำระบบจรวดไหลลำกล้องสามระบบและระบบป้องกันภัยทางอากาศอีกหนึ่งระบบครับถือว่าวันนี้กองทัพยูเครนสามารถทำลายอาวุธหนักของกองทัพรัสเซียได้ดีมากๆเลยล่ะครับโดยเฉพาะยานเกราะนั้นสามารถทำลายได้มากถึงเจ็ดสิบสามคันนอกจากนี้นะครับปืนใหญ่สนามซึ่งถือได้ว่าเป็นอาวุธที่สำคัญมากสำหรับการรบทางภาคพื้นดินก็ถูกทำลายไปมากถึงห้าสิบกระบอกการรบในลักษณะนี้ถือว่าทางการของยูเครนทำผลงานในสนามรบได้ดีมากๆครับส่วนในปีนี้พบว่ากองทัพยูเครนนั้นจะได้รับมอบกระสุนปืนใหญ่ จำนวนทั้งหมดนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนนัด ซึ่งก็จะส่งมอบกันภายในปีนี้ แอดมินก็หวังว่าทางยุโรปนั้นจะส่งมอบให้กับยูเครนตามสัญญาจริงๆ เพราะว่าปืนใหญ่สนามมันมีความสำคัญมากสำหรับการรบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรับหรือว่าการบุก โดยเราจะเห็นได้ว่าโดรนแบบกามิกาเซ่นั้น มันก็สามารถทำผลงานได้ดี โดยเฉพาะการทำลายรถถังยานเกราะนะครับ แต่ว่าเป้าหมายที่เป็นฐานราบนั้น มันก็ไม่ค่อยเหมาะนัก เพราะว่าต้องคอยบินไปทำลายทีละคน หรือว่าเป็นคนกลุ่มเล็กๆ ประมาณ สองถึงสาม คนนะครับ แต่หากว่าทางการของยูเครนใช้ลูกกระสุนปืนใหญ่ ยิงเข้าใส่ฐานราบของกองทัพรัสเซีย สิ่งนี้จะสามารถทำลายฐานราบของรัสเซียได้เป็นวงกว้าง โดยเฉพาะกระสุนแบบแตกอากาศนะครับ ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยส่วนในเดือนเมษายนนี้พบว่ากองทัพยูเครนจะได้รับมอบกระสุนปืนใหญ่ราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น นัดนะครับ หากว่าทางการของยูเครนจะใช้ยิงกระสุนปืนใหญ่วันละ สี่พัน นัด ก็จะสามารถใช้งานได้ประมาณ สี่สิบห้า วัน ซึ่งก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ สิ่งนี้จะทำให้ทางการของยูเครนนั้นยืดระยะเวลาในการตั้งรับออกไปได้เพราะว่าในขณะนี้กองทัพรัสเซียนั้นก็จ้องที่จะบุกหนักกองทัพยูเครนในหลายๆพื้นที่ ดังที่เราได้เห็นมาแล้วว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมากองทัพรัสเซียก็ได้ทดลองบุกยูเครนในบริเวณพื้นที่ของอัฟดีอิฟกาอย่างหนัก แต่ว่าก็บุกไม่เข้านะครับ ส่วนล่าสุดนั้นกองทัพรัสเซียก็ได้บุกยูเครนในบริเวณพื้นที่ของ Lyman แต่ว่าก็ถูกขับไล่ออกไปได้อีกครับซึ่งช่วงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของยูเครน พวกเขานั้นก็ต้องอดทนอีกต่อไป เพื่อรอการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา โดยล่าสุดนะครับ องค์การนาโต้นั้นก็ได้ออกมาประกาศว่ามีแผนที่จะช่วยเหลือยูเครนในด้านการทหารอีกกว่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นแผนการช่วยเหลือระยะยาวประมาณ ห้า ปีนะครับ ให้ทางการของยูเครนมีขีดความสามารถที่จะต่อต้านการรุกรานจากกองทัพรัสเซียให้ได้ ซึ่งนี่ก็ถือได้ว่าเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของกองทัพยูเครน ที่พวกเขานั้นจำเป็นที่จะต้องต่อสู้อย่างกล้าหาญอดทน เพื่อที่สักวันหนึ่ง พวกเขาจะสามารถขับไล่กองทัพรัสเซียให้พ้นออกไปจากแผ่นดินของพวกเขาให้ได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากการแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ